การหายตัวไปของทีมฟุตบอลเกาหลีใต้ หรือ The Disappearance of the KoreanFootballTeam เป็นหนึ่งในเรื่องหลอนที่เกิดขึ้นจริง และยังคงเป็นปริศนาที่ยากจะไข จากทั่วโลกมาแล้วหลายทศวรรษ เวลาประมาณกลางปี 1950 ทีมฟุตบอลเกาหลีใต้เดินทางไปบราซิล เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งแรกของพวกเขา การแข่งขันฟุตบอลโลกในปีนั้น จัดขึ้นในประเทศบราซิล ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีการจัดทัวร์นาเมนต์ในทวีปอเมริกา การเดินทางของทีมฟุตบอลเกาหลีใต้ไม่ใช่เรื่องง่าย เนื่องจากหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเพิ่งสิ้นสุดลง และสงครามเกาหลี ระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้กำลังคุกรุ่นอยู่ ทีมเกาหลีใต้จึงไม่มีการเตรียมตัวที่ดี เหมือนทีมชาติจากประเทศอื่นๆ ทีมฟุตบอลเกาหลีใต้ประกอบด้วย นักเตะที่มีประสบการณ์น้อยในเวทีโลก และเกือบทั้งหมดมาจากชนบทที่ไม่ได้รับการฝึกฝนในระดับสูง เท่าทีมชาติจากประเทศอื่นๆ พวกเขาจึงถูกมองว่า เป็นทีมที่ไม่ค่อยมีโอกาสประสบความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์นี้ การเดินทางของทีมเกาหลีใต้ ผ่านความยากลำบากต่างๆ ทั้งในแง่ของการเงิน และสภาพร่างกายของนักกีฬา พวกเขาต้องเดินทางไกลข้ามทวีป จากทวีปเอเชียสู่ทวีปอเมริกาใต้ ซึ่งแตกต่างจากทีมชาติอื่น ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลและองค์กรต่างๆ เมื่อถึงบราซิล ทีมฟุตบอลเกาหลีใต้ได้เริ่มฝึกซ้อม และเตรียมตัวสำหรับการแข่งขัน แม้จะมีปัญหาหลายประการเกี่ยวกับสภาพร่างกาย และความพร้อมของทีม แต่พวกเขาก็ยังมีความหวัง ที่จะสร้างความประทับใจในทัวร์นาเมนต์นี้ การแข่งขันในนัดแรกกับทีมชาติสหรัฐอเมริกา ซึ่งเกาหลีใต้พ่ายแพ้ไป 3-0 เป็นการเริ่มต้นที่ไม่ดีนัก แต่นี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวนี้ ทุกคนคิดว่าทีมเกาหลีใต้จะกลับบ้านอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น กลับเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิด วันที่ 4 มิถุนายน 1950 หลังจากการแข่งขันรอบแรก ทีมฟุตบอลเกาหลีใต้ถูกคาดหวังว่า จะกลับไปที่ที่พักของพวกเขา แต่เมื่อเจ้าหน้าที่การแข่งขัน และผู้จัดการทีมไปตรวจสอบห้องพักของนักกีฬา ปรากฏว่า ทีมฟุตบอลเกาหลีใต้หายไปทั้งหมด รวมถึงโค้ชและเจ้าหน้าที่สื่อสาร ทีมงานพยายามติดต่อกับสมาชิกในทีมผ่านโทรศัพท์และวิทยุ แต่ทุกสายติดต่อถูกตัดขาด ในตอนแรกทุกคนคิดว่า อาจเป็นเพราะความผิดพลาดในการจัดการ หรืออาจจะเป็นการพลาดการนัดหมาย แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ผู้จัดการทีมเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ เพราะไม่มีใครสามารถติดต่อกับนักเตะได้เลย ทุกสายติดต่อไปที่สถานีตำรวจท้องถิ่น และหน่วยงานการจัดการแข่งขัน แต่ก็ไม่พบหลักฐานใด ๆ ที่บ่งชี้ว่า นักเตะถูกลักพาตัว หรือมีอุบัติเหตุใด ๆ เกิดขึ้น สิ่งที่ทำให้การหายตัวไปของทีมฟุตบอลเกาหลีใต้ ดูน่าสงสัยยิ่งขึ้นคือ ไม่มีการแจ้งข่าวล่วงหน้า หรือการบอกเหตุผลในการหายไป นักเตะทั้งหมดหายตัวไปในช่วงเวลาที่แปลกประหลาด แม้แต่โค้ชและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ก็ไม่สามารถให้คำอธิบายได้ เมื่อข่าวการหายตัวไปของทีมฟุตบอลเกาหลีใต้ แพร่กระจายไปยังสื่อทั่วโลก คำถามมากมายก็เริ่มเกิดขึ้น ในวงการกีฬาและการเมือง หลายคนเริ่มคาดเดาว่า ทีมเกาหลีใต้ถูกบังคับให้หายตัวไป เพราะมีการเมืองที่เชื่อมโยงกับสงครามเกาหลี ทีมฟุตบอลเกาหลีใต้ ยืนอยู่ตรงกลางของความขัดแย้ง ระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ และหลายคนเชื่อว่า เกาหลีเหนืออาจเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปนี้ การหายตัวไปอย่างกระทันหันของทีมฟุตบอลเกาหลีใต้ เป็นที่สนใจของสื่อท้องถิ่นและต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบราซิล ซึ่งข่าวลือแพร่กระจายไปถึงสื่อมวลชนต่างประเทศ บางแห่งที่เริ่มพูดถึงทฤษฎีการหายตัวไป ที่เกี่ยวข้องกับความตึงเครียดทางการเมือง ระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ มีข่าวลือหนึ่งที่บอกว่า ทีมฟุตบอลเกาหลีใต้ได้หนีไปในความมืด เพื่อหลบหนีจากการถูกบังคับ ให้เป็นเครื่องมือของรัฐบาลเกาหลีใต้ ในขณะที่บางคนเชื่อว่า ทีมเกาหลีใต้มีการติดต่อกับฝ่ายตรงข้าม ที่สามารถให้ที่หลบภัยได้ ในหลายปีต่อมา ทีมฟุตบอลเกาหลีใต้ ยังคงหายตัวไปอย่างลึกลับ และไม่มีใครสามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ ข้อมูลบางชิ้นที่ได้รับการเปิดเผยบอกว่า ทีมเกาหลีใต้ถูกพบตัวในภายหลังในต่างประเทศ ซึ่งอาจจะเป็นประเทศในละตินอเมริกา แต่ไม่มีหลักฐานที่ยืนยันว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง ตอนนี้ เรื่องการหายตัวไปของทีมฟุตบอลเกาหลีใต้ ยังคงเป็นปริศนาที่หลายคนสนใจและพูดถึงอยู่เสมอ แม้ว่าจะมีการตั้งทฤษฎีต่างๆ เกี่ยวกับการหายตัวไปของพวกเขา แต่สิ่งที่ชัดเจนคือ การหายไปครั้งนั้น ไม่เคยได้รับการไขข้อสงสัยจนถึงปัจจุบัน <laughs>